Flight บินรอบนี้เป็นรอบเช้าหกโมงสี่สิบห้าบ้านเราก็ออกจากบ้านกันตั้งแต่ตีสามครึ่งมาถึงสนามบินตอนประมาณตีสี่กว่าๆมิลากับมาเวลง่วงนอนกันมากแต่ก็ช่วยป๊าป๊าขนกระเป๋าทริปนี้ก็เป็นทริปที่สองของปีแล้วนะคะ ที่เด็กๆจะได้เดินทางไปเที่ยวต่างประเทศ แต่รอบนี้มีเวลาว่างแค่ สาม วันแม่ก็เลยเลือกทริปมาเก๊าจูไห่แล้วก็เลือกนั่งสายการบินแอร์เอเชียพอใช้เวลาบินประมาณ สอง ชั่วโมงกว่าๆก็ถึงแล้วค่ะ พอเช็คอินโหลดกระเป๋าเสร็จแล้วแม่ก็ชวนป๊าป๊ากับเด็กๆให้รีบเข้าไปด้านในพอตื่นเช้ามาทุกคนก็เริ่มหิวแล้วค่ะ แม่ก็เลยชวนเด็กๆให้ไปหาของกินรองท้องก่อนขึ้นเครื่อง ส่วนคนที่หิวสุดก็คือแม่กับน้องมาเวลเองค่ะ จัดเบอร์เกอร์กันไปคนละชิ้นก่อนขึ้นเครื่อง พอได้เวลา boarding time แล้วพี่แอร์ก็ประกาศให้ทุกคนไปขึ้นรถบัสเพื่อที่จะนั่งบัสไปขึ้นเครื่อง ระหว่างที่เด็กๆกำลังต่อแถวขึ้นเครื่องบินป๊าป๊าก็ชี้ให้เด็กๆดูเครื่องบินแอร์เอเชียกำลังเตรียมตัว take off พอเข้ามานั่งด้านในเครื่องบินแล้วน้องมาเวลก็ชวนให้แม่ดูคู่มือความปลอดภัย พอเครื่องบิน take off ไปได้สักพักมิลากับมาเวลก็หลับทั้งคู่เลยค่ะ อาหารบนเครื่องบินมื้อนี้แม่สั่งจองล่วงหน้าเป็นปลาโซบะป๊าป๊าก็เลยได้กินข้าวแบบฟินๆบนเครื่อง ส่วนเมนูที่ขาดไม่ได้เลยก็คือชานมไข่มุก ทุกรอบที่บินกับแอร์เอเชียแม่ก็จะสั่งชานมไข่มุกมากินทุกครั้งมิลาหนาวแม่ก็เลยเช่าผ้าห่มให้ แล้วก็ซื้อตุ๊กตาเครื่องบินให้น้องมาเวล flight นี้บินตรงเวลามากนั่งเครื่องประมาณ สอง ชั่วโมงกว่าๆก็ถึงมาเก๊าแล้วค่ะ